นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ สภาวะอากาศในบ้านเรานั้น เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางทีก็หนาว บางทีก็ฝนตก บางทีก็ทั้งร้อน ทั้งอบอ้าว แต่ส่วนมากบ้านเรานั้น อากาศจะร้อน อีกทั้งมลภาวะบนท้องถนนที่เกิดจากรถติดนานๆ ทำให้ในรถในบ้านของเราจำเป็นต้องติดตั้งแอร์กันทั้งนั้น เมื่อมีแอร์ก็หวังที่จะได้รับอุณหภูมิที่เย็นสบายตลอดเวลาที่อยู่ในรถ ทุกๆการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แต่บางครั้งเราก็อาจจะประสบปัญหาเรื่องแอร์รถไม่เย็น และมันอาจจะทำให้เราแทบคลั่งเลยก็ว่าได้ วันนี้ทาง Car of No จะพาทุกท่านมาดูว่า แอร์ไม่เย็นเกิดจากสาเหตุใดบ้าง หนึ่ง น้ำยาแอร์หมด เกิดจากสองกรณีคือ อย่างแรก เพราะใช้มานานแล้ว กับอีกสาเหตุคือ มีการรั่วซึม จนเป็นสาเหตุทำให้น้ำยาแอร์หมด เมื่อขาดน้ำยาแอร์ ก็จะทำให้มีลมออกจากช่องแอร์ แม้เปิดแอร์เต็มที่ ภายในรถก็ไม่ค่อยเย็นเหมือนที่ควรจะเป็น สอง ลูกสูบภายในคอมเพรสเซอร์หลวม ไม่มีกำลังอัด ถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นแล้วก็ ระดับแรงอัดของน้ำยาแอร์ที่ออกมาจากคอมเพรสเซอร์จะน้อยลง ส่งผลให้มีแรงดันของน้ำยาแอร์ที่ถูกฉีดเข้าไปในคอยล์เย็น มีปริมาณน้อยไปด้วย ทำให้ไม่เพียงพอที่จะดูดซับความร้อนภายในห้องโดยสารได้ แอร์ในรถเลยไม่เย็น เรื่องนี้สังเกตง่ายๆครับ เมื่อติดเครื่องยนต์แล้วเปิดแอร์ แอร์รถจะเย็นบ้าง ไม่เย็นบ้าง แต่พอลองเร่งเครื่องแล้ว แอร์เย็นขึ้นมา นั่นหมายความว่า ลูกสูบคอมเพรสเซอร์แอร์หลวม สาม ชุดวาล์วและ dryer ตัน หรือเสื่อมคุณภาพ หากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว จะทำให้แรงดันน้ำยาแอร์ที่ออกมาจากคอมเพรสเซอร์ ไหลผ่านเข้าคอยล์เย็นไม่สะดวก เมื่อน้ำยาแอร์ไม่เพียงพอที่จะดูดซับความเย็นในรถได้ จึงทำให้เย็นบ้าง ร้อนบ้าง สี่ ตู้แอร์และสายท่อแอร์ หรือข้อต่อต่างๆมีรอยรั่วซึม เมื่อเกิดเหตุเหล่านี้ขึ้น จะมีผลสืบเนื่องตามมาก็คือ แรงดันของน้ำยาแอร์ตก แอร์รถเลยไม่เย็นสักที ว่าไปแล้ว เรื่องพวกนี้ต้องมีการตรวจเช็คอยู่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากแอร์ที่ใช้อยู่คู่กับรถใช้มานานแล้ว ห้า ระบบระบายความร้อนที่แผงคอยล์ร้อน หรือที่แผงคอนเดนเซอร์ กรณีนี้ทำให้รถขนาดที่วิ่งไป หรือช่วงเวลากลางคืน จะเกิดกรณีพัดลมมอเตอร์ระบายความร้อนที่หน้าแผงคอนเดนเซอร์ไม่ทำงาน หรือมีกำลังน้อย หรืออีกสาเหตุก็คือ แผงคอนเดนเซอร์สกปรกจนมีการอุดตัน จนระบายความร้อนได้ไม่ดี เนื่องจากอาจจะมีเศษซากแมลงติดค้างอยู่ที่คอนเดนเซอร์ หก การใช้น้ำยาผิดประเภท เรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงว่าจะมี แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะเป็นเพราะการเปลี่ยนน้ำยาแอร์กับพวกช่างที่ทำน้ำยาแอร์ปลอมขึ้นมา น้ำยาแอร์ดังกล่าว จะไปทำให้ระบบแอร์ของรถยนต์บกพร่อง ประสิทธิภาพการทำงานต่ำลง จนอาจทำให้แอร์รถไม่เย็น เนื่องจากไปทำให้ความดันในระบบแอร์รถยนต์เพิ่มขึ้น อุปกรณ์ต่างๆ เลยไม่สามารถทนแรงดันที่สูงกว่าบริษัทผู้ผลิตออกแบบไว้ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงได้ เจ็ด ปัญหาคลัตช์ลื่น สาเหตุเกิดจากกระแสไฟที่ส่งไปที่คลัตช์แม่เหล็ก มีปริมาณน้อยเกินไป จึงไม่เพียงพอที่จะทำให้คลัตช์คอมเพรสเซอร์ติดเข้ากับผู้เร่ได้ หรือขดลวดสเตเตอร์อาจจะเสียหาย หรือถ้าติดเข้าได้ก็ไม่แน่น ทำให้มันฟรีในบางจังหวะ และเป็นเหตุทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานไม่สม่ำเสมอ เลยทำให้แอร์รถเย็นบ้าง ไม่เย็นบ้าง แปด สายพานคอมเพรสเซอร์หย่อนมากเกินไป นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงาน สายพานที่รับกำลังจากเครื่องยนต์เพื่อฉุดให้คอมเพรสเซอร์หมุนนั้น มีอาการฟรี เลยไม่สามารถทำให้คอมเพรสเซอร์หมุนได้ ซึ่งสังเกตอาการเหล่านี้ได้จาก เมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงาน จะมีเสียงดัง รวมถึงแอร์ไม่ค่อยเย็น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่